สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังชมคลิปนี้ครับ วันนี้เราจะมานำเสนอ เขาเรียกว่าอะไรนะ product ใหม่นะครับผมของผมกับพ่อนะครับ ร่วมกันทำในวันว่างช่วงนี้ครับฝนตกครับ เราก็เลยว่าฝนตกเนี่ยไฟดับบ่อยนะครับ เราก็เลยจะมาทำอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะพ่อ powerbox ใช่แล้ว เราจะมาทำ powerbox กัน จริงๆเราทำเราทำเสร็จแล้วแหละ เราไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ดู แต่เราจะให้ดูหน้าตาว่าเสร็จแล้วเป็นยังไงอ่ะไปดูครับ นี่ครับผมนี่คือหน้าตาของ powerbox นะครับ โอ้โห เป็นไง โฉบเฉี่ยวไหม นี่ powerbox โซล่าเซลล์ ด้วยนะครับ อันนี้เพิ่งพ่นสีกันสดๆเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่นี่ครับนี่เลย นี่ก็ไม่ไม่ยากครับ จริงๆใช้ไฟได้ เดี๋ยวเราจะเอาไป เดี๋ยวเราจะไปให้ดูกัน ให้ เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้งานดูจริง ๆ ว่าใช้ไฟได้ขนาดไหน ใช้ใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ จะให้ดูหน้าตาก่อน นี่ Power Power Box Solar Cell ครับ เป็นพลังงานทดแทนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูกันดีกว่าว่าเขาใช้ไฟได้อะไรกันบ้างนะครับ ไป เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะพามาดูนะครับ นี่คือกล่อง power box นะครับ
ทำเองครับ
ต้องบอกว่าพ่อนะ นี่นะ ให้ดูดูไปแล้วแหละแต่ตอนนี้จะพามาดูอะไรรู้ไหม จะพามาดูการชาร์จโซลาร์เซลล์นะครับ ว่าผมชาร์จยังไงต้องขอบอกออกตัวก่อนเลยว่า ไม่ได้เก่งนะครับ แต่เป็นชอบคนชอบดูเรื่องเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นตัวผมใส่ตัว charger เอ้ยไม่ใช่ใส่ตัวแบบเป็นเป็นเบรกเกอร์นะครับ เป็นคัตคล้ายๆคัตเอาท์เบรกเกอร์นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในตำแหน่งของอ่า on นะครับ on อยู่ ตัวนี้อยู่ที่สิบและตัวนี้ก็เป็นตัวสวิตช์ตัวสวิตช์ของอินเวอร์เตอร์นะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ที่แปลงจากไฟแบตเตอรี่เป็นไฟบ้านนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าผมชาร์จยังไงอ่ะ นี่พอผ่านตรงนี้มาผมก็ทำเป็นสายขึ้นมาเป็นที่หนีบนี้นะครับ และสายตัวนี้คืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ สายตัวนี้ก็คือสายตัวแผงโซลาร์เซลล์เองนะครับ นี่นี่ตัวนี้หน้าตอนนี้นะครับผมมันก็บอกสถานะเราว่ายังไง นี่ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้แสงมันหมดแล้วครับ ก็เลย ไม่เห็นแผงนะเห็นแผงแผงไหมแผงอยู่นู่นนู่นนู่นแผงอยู่บนนู่นเดี๋ยวให้เอาภาพให้ดูแล้วกันนะครับไป สองหนึ่งเอาแล้วนะครับเอาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะสร้างสถานการณ์โดยการที่ว่า เราจะไปอยู่ ในป่านะครับผมกางเต็นท์นะครับโดยที่ไม่มีไฟฟ้าเลยนะครับแต่เรามี power box โซล่าเซลล์นะครับเราจะไปดูสิครับว่าไอ้เจ้าตัว power box โซล่าเซลล์เนี่ยมันจะอ่า ใช้กับ เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรได้บ้าง ใช้ได้จริงไหมใช้ได้ในกับชีวิตประจำวันได้ไหมนะครับผม เดี๋ยวเราไปติดตามดูครับเราจะไปสร้างสถานการณ์โดยการ
โอ้โหมาพร้อมฝนเลยครับเพื่อนๆอ่าก็ตอนนี้นะครับผมผมก็ได้ จำลองสถานการณ์ว่าตอนเนี้ยเราอยู่ในสถานที่ที่มันไม่มีไฟฟ้าเลยนะครับผมไม่มีไฟฟ้าไม่มีอะไรเลยนะครับผมอยู่กับเต็นท์แต่ว่าผมไม่ได้มาคนเดียว ผมมากับเจ้าของโทรศัพท์เครื่องนี้เขาก็คือ
พี่โตเองไง
พี่โต้เองไงนะครับวันนี้มากับพี่โต้พี่โต้มีอะไรกินข้างในอ่ะเอามาให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ
อุ้ย นี่
โอ้โห
พวกโดนัท
มีอาหารโดนัทกินด้วยเพื่อนๆแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่
มีตัวนี้ด้วย
โอ้โหมีคีโมด้วย
ซูโม่
แต่ว่าแต่ว่าวันนี้ไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับผมว่าเราจะพาพี่โต้มากินอาหารนอกบ้านไม่ใช่เลยวันนี้เราจะมาทดสอบอ่าเครื่อง
นี่
power box solar cell นะครับนั่นก็คือเครื่องนี้เองนี่ครับ
เดี๋ยวป้าหนุ่มลุกก่อนมันเบื่อเปลืองแบต
นี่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  ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
ชาร์จแป๊บเดียวนะ
พี่โต้พี่โต้บอกเปลืองแบต นี่ครับผมนี่นะครับอันนี้ก็คือเครื่องที่ผมจะมาทำการทดลองในวันนี้ครับนี่ก็คือ power box solar cell นะครับทำไมถึงชื่อ power box solar cell ก็เพราะว่าพลังงานทั้งหมดที่ผมได้มาจากในกล่องนี้มันมาจากพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งหมดเลยนะครับกล่องนี้ผมเป็นคนประดิษฐ์เองข้างหน้านี่ก็คืออินเวอร์เตอร์นะครับตัวนี้ผมใช้ สามพัน วัตต์นะเป็น สามพัน วัตต์เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนี่
อ่านี่
ด้านหลังของเขาเป็นแบบนี้เห็นไหม อันนี้คืออันนี้คืออะไรอันนี้คือขั้ว ที่จะเอาเอาไว้ชาร์จโซลาร์เซลล์อันนี้โซลาร์เซลล์ขั้วบวกโซลาร์เซลล์ขั้วลบ ตอนลองตอนที่ผมจะชาร์จผมต้องกดขึ้นสวิตช์ไปที่ on ก่อนนะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็มันถึงจะเปิดชาร์จนะครับแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ชาร์จผมก็เลยปิด อ่าส่วนตัวนี้ถ้าซูมได้ก็ซูมให้หน่อยนะครับนี่สวิตช์อยู่ตัวหนึ่งเป็นสวิตช์ปิดเปิดอินเวอร์เตอร์เป็น
ตรงนี้มันมี
ข้างในนี้ก็จะมีแบตเตอรี่รถยนต์ด้วยแล้วก็มีอินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์ด้วยนะครับ
ไม่ต้อง
แบต
ให้เป็นเสียเวลาแล้วกันนะเดี๋ยววันนี้แม่จันมันมืดใช่ไหมตอนนี้
หมุนหมุน
อ่าโอเคผมจะเนรมิตให้แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอยืมโทรศัพท์พี่โต้พี่โต้มาส่องส่องส่องโทรศัพท์ให้หน่อยครับลูกก็กลัวแต่แบตจะหมด
ตืดตื ดตืดตืดตืด
อ่า โอเคครับ ขั้นเดี๋ยวพี่โต้พี่โต้ขอหน่อย
มันจะหมดเร็วนะ
ขั้นตอนแรกนะครับเราเราก็ทำการเปิดสวิตช์ตัวเมื่อกี้ครับที่ผมชี้ให้ดูครับเปิดไปครับกดหนึ่งครั้งครับมันจะดังเสียงดังนี่แบบนี้ครับ อ่าและมีเสียงพัดลมทำงาน
เรียบร้อยแล้ว
หลังจากนั้นนะครับมันต้องอันตรายมากเลยนะนี่ก็ทั้งฝนทั้งอะไรเลยนะ
เกม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูแล้วกันรีบๆเสียบก่อนเลยแล้วกันนะ
ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
ปึ๊บโอ้ ว้าวอ่ะพี่โต้อ่ะขอบคุณพี่โต้มากเลยเป็นไงครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเราจะให้ดูอย่างนี้นะอ่ะเดี๋ยวจะถอด
โอ้ย เบียกฝนเลยเนี่ย
ไหนป้าหนุ่มใช้ไฟอะไรเมื่อกี้อะ
อันนี้คือไฟ
มันสว่างจังเลย
นี่คือไฟห้าสิบวัตต์นะครับเป็นไฟ ไฟ เอ ซี ธรรมดาเนี่ยไฟบ้านเรานี่แหละห้าสิบวัตต์เนี่ย เนี่ยแต่เราใช้ตัวนี้ไม่จัดมองเห็นอยู่ใช่ไหม
เห็นค่ะ
อ่าเนี่ยคือนี่คือไฟมาจากนี่ครับพลังงาน power box โซล่าเซลล์ของที่ป้าหนุ่มประดิษฐ์ขึ้นมาเองเนี่ยข้างเนี่ยข้างในเนี่ยนี่นี่เราจะให้ดูเลย นี่เห็นไหม สว่างไหมสว่างไหม สว่างแบบเห็นชัดเลยเห็นไหมแม่จันเห็นไหมเมื่อกี้มืดใช่ไหมล่ะ
มืดมากเลยแม่จันมองไม่เห็นอะไรเลย
อ่างั้นเราจะเราเราขอใช้ไฟตัวนี้ เป็นการถ่ายทำแล้วกันนะ
โอเคได้ค่ะ
อ่ะ โอเคโอเคเพื่อนๆเห็นไหม
พ่อขอหน่อย
ฝนตกฝนตกจริงๆอันนี้ฝนตกจริงๆแต่ครั้นี้แค่ไฟไฟ แค่ไฟส่องสว่างอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอหรอกใช่ไหมแม่จัน
ใช่แม่จันน่ะร้อนเป็นคนขี้ร้อนด้วย
เพื่อตรวจ
เป็นคนขี้ร้อนด้วย อยากจะได้พัดลมใช่ไหมว่าอยากรู้ว่ามันมันมันใช้กับพัดลมได้ไหมใช่ไหม
ใช่
นี่ครับผม
เฮ้ย มันได้เหรอ
อันนี้ อันนี้คือพัดลมแบบพัดลมที่ใช้ในบ้านเลยธรรมดาเลยจริงๆอาจจะเอาพัดลมมา จะเอาพัดลมโซลาร์เซลล์มาให้แต่ว่า มันเหมือนมันจะโกงกันอะนะคือถ้ามันเป็น power box จริงๆมันก็ต้องไฟบ้านได้ใช่ไหม อ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรา เราลองเสียบเลยพัดลมนี่เอาแบบเรียวๆเลย
ของเรานี่
ฝนก็ตกแบบนี้ด้วยอ่ะพัดลมไฟบ้านนี่แหละของแม่จันเดี๋ยวจะเสียบเลย ปึ๊บ หนึ่งสองสาม น่า น่า
เออของจริง
ของจริงอ่ะ
ได้ ได้อ่ะได้อ่ะ
เอาดูสิ เย็นไหมล่ะคันนี้อ่ะโอ้โห ได้ยินได้ยินเสียงเสียงเสียงลมในในหูไหม
ได้ยิน
โอ้โหแบบ
เจน
ลมแรงมากอ่ะโอเค พัดลมก็ใช้ได้แล้ว ไฟส่องสว่างก็ใช้ได้แล้วตอนนี้ขออนุญาตปิดนะครับมันหนาวอะไรอ่ะ
ทีวีได้ปะ
ทีวีเลยเหรอ เอ้ย
หนักไปไหมไม่เชื่อหรอกว่าทีวีได้อะ
แม่จันต้องการอะไรสุดท้าย
ทีวี
อยากดูหนังโทรศัพท์มือถือดูไม่ได้เหรอ
ก็
ไม่สะใจ
ไม่สะใจไง
ไหนไหน
เล็กอะ
ไหนไหนก็ power box แล้วใช่ไหม
ลองดูสิ
อ่ะเดี๋ยวไปเอามาให้ดูเอามาพร้อมกล่อง Android เลย ฝนตกหนักครับเพื่อนๆเอาให้ดูใกล้ๆก่อน นี่ นี่นะครับโทรทัศน์จอแบนสิบ
ผมมัน
ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับตัวนี้
มันใช่เหรอป้าหนุ่ม
ใช่ยี่สิบเอ็ดนิ้วจริงๆ
รถป้า
ไม่ เข้าใจยี่สิบเอ็ดนิ้วอ่ะแต่มันใช่เหรอที่จะมาใช้กับไอตัว powerbox อะไรเนี่ย
อ๋อ power box ใช่ไหมเดี๋ยวจะให้ดู
ได้อยู่เหรอ
ตัวเนี้ยเขากินอยู่ที่สามสิบหกวัตต์เอง
ใช่เหรอ
ถ้าสมมติสามสิบหกวัตต์กล่องอินเวอร์เตอร์ป้าหนุ่มอ่ะ สามพัน วัตต์ก็แสดงว่าโทรทัศน์เครื่องนี้มันต้อง
สบายเลยดิ
ต้องสบายเลยถูกต้องเดี๋ยวต้องขออนุญาตเปิดโทรทัศน์ในในเต็นท์นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขออนุญาตไปไปต่อก่อน คิดว่าได้ไหมลองดู ฝนมันตกมากจริงๆนะวันนี้ ฝนก็ตก ลมก็ไม่มี แม่จันถ่ายยัง โอเคสามสองหนึ่ง อ่ะเอางี้ดีกว่า เปิดอย่างนี้เลยดีกว่าแฟร์ๆไม่ต้องไปเปิดข้างในเลย อ่ะสามสิบหกวัตต์นะครับพัดลมเอ้ยไอ้โทรทัศน์ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะ โอเค กล่อง Android ติดยัง กล่อง Android ก็ติดแล้ว อ่าเดี๋ยวให้แม่จันดู อ่า เท่านี้เท่านี้เท่านี้แต่ แต่ต้องบอกแต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า อันเนี้ย ผมยังทำให้ดูสถานะแบตเตอรี่ไม่ได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์เหลือกี่เปอร์เซ็นต์หรือหรือว่าใช้ไปเท่าไหร่เนี่ย ผมยังไม่เก่งอันนี้คือต้องบอกเขาเลยว่านี่มันคือเครื่องต้นแบบของผมนะผมคิดได้ผมทำเลยผมเคยเห็นอยู่ใน Lazada ไง ก็เลยทำเข้าใจไหมครับ อ่ะ โอเค โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมไฟ อ่าฝนก็ได้จากลงไปแล้วนะครับและโทรทัศน์ก็เพิ่งติดด้วยนะครับนี่โทรทัศน์สามสิบหกวัตต์ นะ ติดจริงๆอ้าวไม่เชื่อติดติดแค่ติดแค่นี้เอ้ยมันดูได้เปล่าอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันครับเราก็มาเปิด ที่ YouTube แล้วตอนนี้ก็กี่โมงไม่ใช่ข่าวก็มาพอดีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูข่าวสักหน่อยหนึ่งได้จริงไหมถ้าอยู่ถ้าอยู่ทุ่งนา หรือว่าไป หรือว่าชอบชอบไปไปแบบไปผจญภัยไป adventure ไปตั้งแคมป์ไปอะไรนะครับ
ไปสวนไปอะไรอ่ะ
อ่ะฮะ ก็
ไปไปแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ย
ไปแคมปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะมีได้นะครับแต่ว่า ผมยังไม่ได้บอกอ่ายังไม่ได้บอกวิธีทำว่าทำยังไงนะเดี๋ยวให้ไปชมคลิปต่อไปแล้วกันตอนนี้ก็สองทุ่มกว่านี่เราก็ดูเราก็ดูดูดูได้ สมมุติว่าเรา
นะคะ นี่ค่ะที่จะมี
เนี่ยสมมติว่าเราเราจะไปอ่าเขาเรียกว่าอะไรไปตั้งแคมป์ไปนอนนา
ตัวไฟเป็นไฟ
หรือว่าไปแบบว่าเขาเรียกว่าไปไปผจญภัย adventure แม่จัน อ่านั่นแหละเขาก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้หรือว่าหรือว่าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะทำให้ดูนะครับผมอันนี้ลองเปลี่ยนหน่อย ก็ เป็นพลังงานทดแทน อ่าเป็นพลังงานทดแทนตัวใหม่ที่เราน่าจะใช้นะครับเป็นพลังงานของของแสงอาทิตย์นะครับและตัวนี้เขาเรียกว่า อ่า กล่อง power box โซล่าเซลล์นะครับผมผมชาร์จไฟด้วยโซล่าเซลล์นะครับผมก็โอเคเดี๋ยวผมจะเปิด เปิดให้หมดเลยเอาพัดลมมาเอาโทรทัศน์มาแล้วจะลากันไปด้วยคลิปนี้สุดท้ายเลยละกันนะครับ นี่เอาสามเลย โอเคครับ มีเสียงพัดลมไหมจัน นี่นะครับ
ทำไมป้าหนุ่มไม่ลง
เอานี่ไงพี่ต้องมานั่งกับป้านุ่มเลยแล้วก็ใช้ทั้งกล่อง Android ใช้ทั้งไฟส่องสว่าง ใช้ทั้ง โทรทัศน์นะครับผมแล้วก็อีกเราใช้พัดลมด้วยเป็นไงครบไหมแม่จัน
ครบแล้ว
ถ้าสมมติว่าถ้าถ้าสมมติว่าใช้ชีวิตอยู่ ถ้ามุถ้าสมมติว่าใช้ชีวิตแบบเนี้ยอยู่ได้ไหม มีได้ได้แล้วนะเนี่ยเนาะพูดถึงว่าได้แล้วนะครับผมงบประมาณที่ผมทำเนี่ย กี่บาทเดี๋ยวเรายังไม่พูดกันตรงคลิปนี้
ก็ไม่มียอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไป เราจะไปพูดกันในคลิปหน้าว่า
แค่ หยุดท้อ
ผมทำยังไงนะครับ และผมทำไมมีไอเดียถึงทำผมไปเจออะไรใบ้ให้ก่อนเลย คือผมไปเจอมาจาก Lazada เขาขายอยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาท หรือมันเป็นอะไรหรืออะไรเนี่ยก็เขียนว่า Power Box Solar Cell นะครับผมแต่ผมคิดว่าเฮ้ย
เอ เอ แบบแบบ
ผมน่าจะทำได้ ผมก็เลยไปไล่ซื้อกล่อง อันนี้คือกล่องโฟมนะครับ นี่คือกล่องโฟมนะครับ อันนี้คืออินเวอร์เตอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูคลิปหน้ากันครับ ผมว่าผมอะ ทำยังไง และใช้วิธีไหนทำและชาร์จแบตยังไงอะไรยังไงผมจะเปิดให้หมดเลย ใครดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยกันนะครับพี่โต้มาเร็วมา
กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ
ครับผม
บ๊ายบาย
นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นอีกเองเป็นอีกหนึ่งรายการในช่องเรานะครับผมฝากไว้ด้วยกันกับบ้านโคกมีเดียนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
คุณบ้าน
นอนด้วยหน่อย อยากนอนด้วยนะ
นอนในนี้เหรอ
โอ้ยแต่ทำไมมันเปียกอย่างเงี้ยพี่โต้
ใช้ชีวิตเหรอ
ใช้ชีวิตสุดประหยัดเลยเหรอ?